อ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับการด้นนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการด้น การด้นในที่นี้นะคะจะมีการด้นตะลุยนะคะแล้วก็การด้นถอยหลังนะคะอุปกรณ์ก็เช่นเดิมเลยก็มีดินสอนะคะด้ายไม้บรรทัดนะคะเข็มหมุดนะคะ แล้วก็เข็มนะคะวิธีการนะคะเราก็จะพับริมผ้าเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรตามรูปนะคะแล้วเราก็จะรีดนะคะรีดให้เป็นรอยนะคะเพื่อที่จะเอาเข็มหมุดแทงเข้าไปนะคะให้ผ้าของเราเนี่ยมันไม่เคลื่อนออกจากกันนะคะ คุณครูก็จะใช้เข็มหมุดประมาณสองตัวนะคะเมื่อเราได้ลักษณะตามนี้แล้วนะคะเราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะมาวัดระยะนะคะ ระยะฝีเข็มของเราโดยครั้งนี้คุณครูจะใช้หนึ่งไม่ใช่หนึ่งเซนติเมตรเหมือนตอนการเนานะคะจะใช้ ศูนย์จุดห้า นะคะคุณครูก็จะจุดไปจนจบบริเวณขอบผ้าของเราเลยนะคะตามรูปเลยได้แล้วแถวที่หนึ่งนะคะแล้วเราก็จะมาจุดไปแถวที่สองนะคะ แบบนี้เลยเพราะเราจะต้องทำการด้นสองแบบนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะลงมือนะคะปฏิบัติการด้นผ้านะคะการด้นตะลุยโดยใช้ด้ายคู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ร้อยเข็มนะคะร้อยด้ายเข้าไปเข็มเข้าไปในเข็มเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะเราได้เส้นคู่นะคะแล้วก็อย่าลืมขมวดปมด้ายให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่า เมื่อเรา ขมวดปมด้ายนะคะร้อยด้ายเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเย็บนะคะ โดยเราก็จะเริ่มจากจุดแรกนะคะ เหมือนในวิดีโอนี้เลยนะคะเราจะเริ่มจากจุดแรกไปจุดที่สองคล้ายๆกันเนาเลยนะคะแต่ว่าระยะห่างของฝีเข็มนะคะก็จะมีความชิดกันมากกว่านะคะมันก็จะเกิดความคงทนนะคะความแน่นของผ้ามากกว่าการเนานะคะ คุณครูก็จะทำการเย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อเราไปถึงจุดขอบสุดขอบผ้าแล้วเราก็ขมวดปมด้ายนะคะ สะกิดผ้าขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะกันนะคะกันกันด้ายเราหลุดนะคะเสร็จแล้วนะคะมาสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการด้นถอยหลังนะคะคุณครูนะคะสังเกตนะคะในวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนสังเกตจากวิดีโอนะคะ ขมวดปมด้ายเสร็จแล้วนะคะเราจะไปเริ่มเย็บนะคะในจุดที่สองนะคะเห็นไหมคุณครูเริ่มจากจุดที่สองและคุณครูก็จะแทงนะคะแทงเข็มกลับมายังจุดแรกนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนจบขอบผ้าเลยนะคะ อ่านะคะ แล้วเราก็ไปเริ่มจากจุดที่สองกลับมาจุดอ่าจุดที่สามกลับมาจุดที่สองนะคะ แล้วก็จุดที่สี่กลับมาจุดที่สามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนจบนะคะ จบขอบผ้าเลยนะคะ เมื่อจบขอบผ้านะคะ ก็วิธีการเดิมเลยก็คือให้นักเรียน สะกิดผ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอาด้ายนะคะม้วนลงไปบริเวณหัวเข็มนะคะ เพื่อ กันด้ายหลุดนะคะ อ่านะคะ นี่ครูก็เย็บมาจนจบนะคะ จบจบสุดขอบผ้าแล้ว คุณครูก็จะทำการเก็บปมด้าย อันนี้ก็คือด้นตะลุยกับด้นถอยหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อข้างใต้